ก็ เป็นเช้าอีกหนึ่งวันนะครับเป็นเช้าของวันอาทิตย์วันสดใสนะครับวันนี้ก็พามาสัมผัสกับบรรยากาศลานปฏิบัติธรรมนะครับของวัด ห้วยมุด บ้านนาสาร ซึ่งมีพระอาจารย์ตะวันนะครับเป็น พระอธิการ นี่ครับบรรยากาศของวัด แล้วก็สถานีลานปฏิบัติธรรม นี่แหละครับข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์หลังใหม่ก็ทำมาประมาณ อยู่ราวๆระดับ10 ปีแล้ว10 กว่าปี ตอนนั้นก็มากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ตอนที่ หลวงตามาปฏิบัติครั้งแรก ก็ช่วงนั้นก็เขาจัดมา3ป่าแล้ว3ปริวาสแล้วก็ มาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่10นี่ก็คือ บริเวณที่เข้าปริวาสนะครับ วัดห้วยมุด มา ขอปริวาสกัน ที่บนโบสถ์เนี่ยแหละครับ เป็นพญานาค เจ็ดเศียรนาคปก แต่ก่อนหน้านั้นมาก็ยังไม่ทำเสร็จพระเศียรพระยังไม่เสร็จต่อมาปีนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมกันเยอะ วันนี้ทำหน้าที่ เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ ศาสนานะครับเราอย่าไปคิดมากเพราะว่า ถ้าเราทำเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยมันก็เป็น ช่วยต่อ นะครับธรรมทายาทก็คือว่าผู้ที่จะมาบรรพชา ต่อพุทธสืบสานพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต เป็นประติมากรรมที่เป็นพญานาคที่ดูแล้วงดงามนะครับมันเจ็ดเศียรนี่ก็เท่ากับ วัด ชะอำคีรีนะครับก่อนจากนั้นก็ทำมานานแล้ว แต่วันนี้มาก็มาบรรยายให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นภาพความเป็นจริงครับนี่ก็คือลานธรรม นะครับลานปฏิบัติธรรมทุกครั้งที่มาปริวาสปั๊บเนี่ย เวลามาสวดมนต์สวดอะไรก็จะมาสวดตรงนี้แหละครับเขาเรียกลานปฏิบัติธรรม ก็จะพาเดินเข้าไปดูป่า <coughs> เป็นป่าตะเคียนนะครับตรงนี้ป่าตะเคียนป่าไม้เบญจพรรณ มาให้เห็น เพราะตรงนี้จะมาปรากฏกัน ถ้าปีไหนมีพระมาเยอะก็จะเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้พฤศจิกาก็ธรรมดาครับเรื่องฝนปะ ปลายธรรมดาเรื่องปกติ นี่ก็คือ วันนี้เป็นวันอาทิตย์กลางเดือนนะครับยังไม่ถึงเวลาเลยก็ประมาณอีก11 วัน 11-12 วัน ผมพามาดูความงดงามของธรรมชาตินะครับนี่ก็จะเป็นกุฏ แต่ละหลังแต่ละหลัง ที่พระอาจารย์ตะวัน จัด ไว้ให้กับพระภิกษุนะครับที่เขามาประจำพรรษาอยู่ที่วัด หลวงตามาทำ YouTube ปีนี้ห่างกันมาประมาณ ปีนี้ปี2568ก็ประมาณ7 ปี 7 ปีเต็มๆนะครับปีนั้นมาก็ประมาณปี62แล้วก็มานั่ง ทำ YouTube อยู่ปีตั้งแต่สมัยปี62วันนี้ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของวัด เลยพามาดูบรรยากาศกับให้กับพระภิกษุนะครับที่กำลังจะเดินทางมาปริวาส ให้เห็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศจริงๆแล้วสดๆ นี่ก็เป็นสภาพของป่านะครับเวลาเข้ามา ปริวาสแล้วก็เลือกมุมเอา กุฏิก็จะเป็นกุฏิแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับอยู่กุฏิใครกุฏิมัน เป็นเรื่องปกติ บริเวณนี้ก็วัดที่น่าจะอยู่ในเนื้อที่ประมาณที่ผมมองที่หลวงตามองอยู่ก็ประมาณ7 ไร่หรือ8 ไร่ ก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับที่จัดปริวาสสัปปายะมากแล้วก็ บอกให้เลยนะครับว่าพระอาจารย์ตะวันท่านมีเมตตาธรรมสูงนะครับมีพรหมวิหารสี่ แล้วก็เรื่องปัจจัยครับแล้วกลับก็มีฮะมีกับคงกับพอประมาณนะครับ รูปละประมาณ500 บาทนะครับ ก็ เขาก็ประชาสัมพันธ์มาตั้งสมัยปริวาสใหม่ๆ ปัจจุบันนี้ก็ยังถวายพระรถอยู่เหมือนเดิม เป็นป่าสงบนะครับ ปีที่แล้วปีก่อนนั้นเขาว่าคนมาไม่ต่ำกว่า50 รูป แต่ปีนี้หลวงตาว่าประมาณน่าจะขึ้นอยู่แล้ว50ขึ้นไป เพราะว่ามาทำอีกรอบหนึ่ง